สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่วิดีโอ ห้องเรียนนักธุรกิจออนไลน์ป.2 ครับ กับผม First นราธิปเช่นเคยนะครับ โดยวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนการลงมือทำนะครับเขาบอกว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้แล้ว 50% นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนลงมือทำเสมอนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับแก่นของธุรกิจเครือข่ายนะครับ หรือแก่นของธุรกิจออนไลน์แล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ คือการสร้างรักษาบวกขยายครับ นะครับ เริ่มสร้างตัวเราก่อนนะครับ เริ่มสร้างตัวเราก่อนให้มีความคิดนะครับ ให้มีวิธีการให้เป็นผู้นำนะครับ2คือการรักษาครับ รักษาองค์กรนะครับ ให้องค์กรเนี่ยนะครับอยู่กับเรานะครับ3คือการขยายครับ ขยายคือการบอกต่อธุรกิจนะครับ บอกต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะครับ แล้วเราก็จะมีองค์ประกอบนะครับ ในการประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายคือ 1 ตัวเรานะครับ ตัวเรานะครับ2คือทีมเวิร์กนะครับ3คือระบบ นะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าเครื่องมือในการสร้างตัวตนเนี่ยครับบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันคืออะไรบ้างนะครับ1นะครับผมก็สรุปคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ1คือ Facebook นะครับ2 Line นะครับ3คือ YouTube สุดท้ายคือเว็บไซต์ครับ นะครับคือการพวกเครื่องมือพวกนี้นะครับมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับเริ่มจาก Facebook นะครับ Facebook เนี่ยนะครับเราต้องใช้ Facebook เป็นการสร้างตัวตนนะครับ หรือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นบนโลกออนไลน์นะครับ เช่นใช้รูปโปรไฟล์ให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับ ใส่สูทผูกไทนะครับ ก็ ในการคิดการโพสต์นะครับ การพูดต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องทำให้เหมือนของ นักธุรกิจนะครับ ต้องสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย คิดเสมอว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราอยากที่จะเข้าร่วมธุรกิจนะครับ แล้วเรามาดู Facebook เราเนี่ยนะครับ มันมีความน่าเชื่อถือที่จะนำพาคนอื่นได้ไหม นะครับ ต่อมาคือ LINE ครับ ทาง LINE เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือเช่นกันนะครับ ทาง LINE ก็จะเป็นการเข้าสู่กลุ่มงานทำงานของเราด้วยนะครับ เป็นการพัฒนานะครับทางด้านการทำงานนะครับ ผมเองก็อัปเดตการทำงานใหม่ๆ เข้าสู่กลุ่ม LINE ตลอดเลยนะครับ3คือ YouTube ครับ YouTube ใช้เป็นการสร้าง branding ของตัวเองได้ดีมากนะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยทำให้เราเกิดความ รู้จักชอบคอแล้วก็เชื่อถือเพราะอะไร เพราะเราเนี่ยได้เห็นหน้ากันนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวผ่านทาง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างตัวตนนะครับบนโลกออนไลน์ ผมให้ YouTube เนี่ยนะครับ 60% เลยนะครับ 60% เลยนะครับ ผ่านทาง YouTube ต่อมานะครับคือผ่านทางเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์นะครับผมเปรียบเสมือนนะครับสภากาแฟหรือเปรียบเสมือนบ้านนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ของเราเลยนะครับ พวก Facebook Line หรือว่า YouTube เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังเล็ก เป็นห้องเช่านะครับ แต่เว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่เป็นจุดส่วนรวมนะครับ เป็นจุดส่วนรวมFacebook ของเรานะครับ เป็นจุดส่วนรวม Line เป็นจุดส่วนรวม YouTube ของเรานะครับทำให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้จักเราก็เข้ามาผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับไม่มีเว็บไซต์มันก็เหมือนกับ การที่เราทำสวนอะนะครับ การที่เราจะออกไปทำสวนไม่มีจอบเหมือนกับการที่เราไม่มีจอบนะครับ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดเราอยากที่จะทำสวนนะครับ เราก็ต้องมีจอบมีเสียมถูกไหมครับ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราอยากทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ เราก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ มีเว็บไซต์นะครับ มี Facebook มี Line มี YouTube อ่ะนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ต่อมาครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของช่องทางการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ ผมก็ได้บัญญัติไว้ 11 ประการนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมได้เอาข้อมูลเนี่ยมาจากคุณณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ เป็นนักธุรกิจออนไลน์เบอร์หนึ่ง นะครับ คราวนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า ระบบของเรานะครับ หรือว่าระบบของทีม Tronics เนี่ยนะครับ เรามีอะไรให้กับทุกท่านบ้างนะครับ เพียงแค่ทุกท่านเนี่ยนะครับนำลิงก์ส่วนตัวนะครับที่ได้จากทีมนะครับ ที่ทุกท่านได้สมัครเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้ลิงก์เว็บไซต์ส่วนตัวของทุกท่านนะครับ ก็ นำลิงก์เว็บไซต์เนี่ยนะครับ ไปทำการตลาดหรือ ไปโปรโมตตามที่ต่างๆนะครับ เช่นนำไปลงโฆษณานะครับ ไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆนะครับ ก็ระบบของเราจะคัดกรองรายชื่อนะครับ ผู้สนใจหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยของทุกท่านไว้ให้แล้วนะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกท่านก็เพียงแค่ไปสานสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ให้เกิดความรู้จักชอบคอแล้วก็เชื่อถือนะครับ สุดท้ายก็ปิดการขาย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยเพราะอะไร เพราะว่าระบบของเราเนี่ยได้เตรียมความพร้อมนะครับ ในการทำงานนะครับ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ให้กับทุกท่านไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ทุกท่านเนี่ยนำลิงก์นะครับไปโปรโมทหรือไปทำการตลาดเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูช่องทางการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ ช่องทางแรกคือการทำการตลาดด้วยบทความนะครับ หรือ article marketing นะครับ คือการที่เราเนี่ยนะครับ เขียนบทความดีๆนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ใน Facebook นะครับนำไปโพสต์ ใน LINE นะครับ หรือตามที่ต่างๆก็ตามแต่นะครับ ในบทความนั้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของธุรกิจนะครับ แต่เป็นบทความที่ให้ความรู้นะครับ ให้กับบุคคลทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ คนอื่นก็จะมาสนใจนะครับ ว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยทำไมน้องคนนี้ทำไมโพสต์สิ่งดีๆจังเลยนะครับ เขาก็อยากที่จะรู้จักเรา เห็นไหมครับ การทำการตลาดช่องทางแรกนะครับ เป็นการสร้าง branding นะครับ ให้เกิดความรู้จักกัน นะครับอันนี้คือการทำการตลาดช่องทางแรกนะครับ ต่อมาครับ การทำการตลาดช่องทางที่2ครับ คือการทำการตลาดด้วย email marketing นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า การทำการตลาดด้วย email marketing นะครับ ไม่ใช่ไปสแปมนะครับ ไปดูดเมลมาไม่ใช่ครับ แต่เป็นการนะครับดักเก็บอีเมลของผู้สนใจนะครับ ผู้สนใจที่ได้เข้ามาลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับความรู้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ แล้วก็จะคัดกรองขึ้นมาเป็น email marketing ของเรา หรือเป็นว่าที่downline ให้กับทุกท่านได้ในอนาคตครับ ต่อมาครับคือการทำการตลาดช่องทางที่ 3 ครับ การทำการตลาดทางอ้อม นะครับ คือเราทุกคนเนี่ยนะครับทำการตลาดทางอ้อมกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ นะครับ การแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ การสื่อ อารมณ์ สื่อความรู้สึกออกไปเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่าการทำการตลาดทางอ้อมเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับจะทำการตลาดทางอ้อมนะครับ ในด้านธุรกิจเนี่ยนะครับ เราก็คือเราจะเอาบทความดีๆนะครับ หรือโพสต์รูปภาพรูปตลกนะครับ หรือโพสต์รูป ที่ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่มนุษย์ให้ความสนใจเนี่ยนะครับ แล้วก็โพสต์ลงไป แล้วก็มีแนบลิงก์เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของธุรกิจเรา นะครับ เล็กๆนะครับ ให้ผู้คนเนี่ยได้เข้ามาศึกษาระบบเราได้ เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือการทำการตลาดช่องทางที่ 3 นะครับ ต่อมานะครับ การทำการตลาดด้วย SEO นะครับ การทำการตลาดด้วย SEO ก็คือนะครับ การทำการตลาดทำให้เราเนี่ยนะครับ เว็บไซต์เราเนี่ยนะครับ ไปติดหน้าแรกของ Google นั่นเองนะครับ ตาม keyword ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ นะครับ เหมือนกับเราไป search Google เนี่ยนะครับ อยากที่จะซื้อรองเท้านะครับ ก็ไป search คำว่ารองเท้าถูกไหมครับ ก็จะมีรองเท้าขึ้นมา บรรทัดแรกบรรทัด2บรรทัด3เห็นไหมครับ นั่นแหละครับคือการทำการตลาดแบบ SEO นะครับ สรุปง่ายๆก็คือนะครับ การทำการตลาดแบบ SEO คือการทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดหน้าแรกของ Google นั่นเองนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า การทำการตลาดช่องทางนี้นะครับ เป็นการทำการตลาดที่ยากที่สุดนะครับ ยากที่สุดเลยนะครับ แต่นะครับได้ผลมาก นะครับ เพราะว่ามันยากไงนะครับ คนทำเลยน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำได้นะครับ ก็ได้ผลหรือว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยดีเยี่ยมเลย ต่อมาครับการทำการตลาดช่องทางที่5ครับคือการทำการตลาดผ่าน Social Media Solution นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Line นะครับหรือInstagram นะครับ Google Plus นะครับนี่ก็คือการทำการตลาดผ่านโลกโซเชียลนั่นเอง ต่อมาครับคือการทำการตลาดช่องทางที่6ครับการทำการตลาดด้วย video marketing นั่นเองนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำการตลาดด้วย video marketing เนี่ยเป็นการทำการตลาดที่ได้ผลนะครับได้ผลมากเลยนะครับเพราะว่า ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือผู้สนใจเนี่ยเกิดการได้ยินเสียงเรานะครับได้ยินเสียงเราได้รู้จักเราได้ฟังแนวคิดของเรามากขึ้น นะครับทำให้เกิดความเชื่อถือนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันไม่เห็นหน้ากัน นะครับไม่เห็นหน้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมี3คำนี้นะครับคือ1รู้จัก2ชอบคอ3เชื่อถือนะครับถ้าเกิดเราทำให้ผู้สนใจเนี่ยเกิดความรู้จักเราชอบคอเราเชื่อถือเราอย่างไรแล้วก็ปิดการขายได้อย่างแน่นอนครับ นะครับเหมือนกับที่ผมกำลังอัดวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ นี่เลยครับเขาเรียกว่าการทำการตลาดด้วย video marketing ครับ นะครับต่อมาครับการทำการตลาดช่องทางที่7ครับคือการทำการตลาดแบบโพสต์หรือโปรโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ตาม Facebook นะครับโพสต์ตามเว็บบอร์ดโพสต์ตามกลุ่มต่างๆนะครับเป็นการตลาดช่องทางที่ฟรีนะครับและคนส่วนใหญ่ก็ให้ความนิยมในการโพสต์นะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ขายสินค้านะครับโพสต์อะไรต่างๆนานาผ่านทาง Facebook หลายอย่างเลยถูกไหมครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำการตลาดช่องทางนี้นะครับเป็นการทำการตลาดที่ได้ผลน้อยที่สุด เพราะอะไรเพราะคนเนี่ยทำเยอะนะครับมีคู่แข่งเยอะทำให้ เราเนี่ยตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมผู้สนใจถึงต้องเลือกเรา โอเคไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำการตลาดช่องทางที่7นะครับก็คือการสร้าง branding นั่นเองนะครับเราอย่าโพสต์ว่าอย่าไปโพสต์ว่ารายได้วันละ 30,000 ต่อวันนะครับหรือโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับแต่เราให้เราเนี่ยโพสต์เรื่องของข้อมูลดีๆนะครับข้อความดีๆหรือบทความที่ให้ความรู้เกี่ยวกับบุคคลทั่วไปนะครับให้เกิดการสร้าง branding ให้กับตัวเองนะครับให้เกิดความรู้จักชอบคอแล้วก็เชื่อถือนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะครับแตกต่างจากผู้อื่นเนี่ยอย่างไรเราก็ สำเร็จแน่นอนครับ ต่อมาครับการทำการตลาดช่องทางที่8ครับคือการลงโฆษณานะครับการลงโฆษณาไม่ว่าจะเป็นการลงโฆษณาแบบ ผ่านทาง Facebook นะครับหรือติดแบนเนอร์ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้เงินทำงานนะครับใช้เงินทำงานแทนเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่มีเวลานะครับแน่นอนว่าการทำการตลาดช่องทางเนี่ยนะครับได้ผล นะครับได้ผลมากเพราะว่าเราเนี่ยได้ใช้เงินทำงานแทน นะครับ ต่อมาครับการทำการตลาดนะครับช่องทางที่9คือการทำการตลาดแบบลุกลาม นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำการตลาดแบบลุกลามเนี่ยนะครับเป็นการทำการตลาดที่เร็วและได้ผลมากที่สุดครับเหมือนกับ อิชิตันนะครับเหมือนกับอิชิตันนะครับอิชิตันก็ทำการตลาดแบบลุกลามนะครับ เห็นไหมครับเขาก็ทางคุณตันอิชิตันเนี่ยก็จะโพสต์ว่าถ้าเกิดวันนี้คุณไลค์เนี่ยนะครับคุณไลค์ กับโพสต์ของเราเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้ ลุ้นรับทองคำถูกไหมครับเราก็ไปไลค์ไปแชร์ถูกไหมครับ นี่แหละครับคือการทำการตลาดแบบ ลุกลามนะครับคือการ ที่เราเนี่ยนะครับสร้าง กิจกรรมนะครับให้ผู้คนเนี่ยมาไลค์มาแชร์นะครับถ้าเกิดมาไลค์มาแชร์ก็จะได้รับของฟรีหรือได้ลุ้นโชคทองหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นะครับมันจะเกิดการแตกขยายนะครับหรือกระจายเครือข่ายได้รวดเร็ว นะครับ ช่องทางที่10ครับการทำการตลาดช่องทางที่10คือการจัดสัมมนาออนไลน์นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าการทำการตลาดช่องทางนี้นะครับจะทำให้ปิดการขายได้ง่ายมาก นะครับเหมือนกับเราเนี่ยจัดสัมมนานะครับหรือนะครับในทางออฟไลน์นะครับเรียกว่า OPP นะครับในการปิดการขายผู้คนเนี่ยนะครับ สุดท้ายครับการทำการตลาดช่องทางที่11นะครับคือการทำการตลาดด้วย SMS Marketing นะครับการทำงานตลาดช่องทางนี้นะครับก็ อาจจะไม่ใช่ออนไลน์นะครับแต่เป็นทางออฟไลน์นะครับคืออย่างนี้นะครับเราจะ ใช้ SMS เนี่ยนะครับในการเตือนผู้สนใจว่าวันนี้นะครับมีการจัดสัมมนานะคุณสามารถเข้าสัมมนาได้หรือวันนี้เนี่ยคุณเนี่ยนะครับอาจจะเป็นวันสำคัญนะครับเราก็ส่ง SMS นะครับไป ฝันดีราตรีสวัสดิ์หรือนะครับไปอวยพรใน วันสำคัญ นะครับก็เกิดการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับเราแล้วก็ลูกค้านะครับให้เกิดการรู้จักชอบคอแล้วก็เชื่อถือสุดท้ายแล้วก็ปิดการขายได้อย่างแน่นอนครับ นะครับนี่ก็คือการทำการตลาดทั้งหมด 11 ช่องทางนะครับเห็นไหมครับเราเนี่ยนะครับอย่าไปมุ่งเน้นในการทำการตลาดเพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับหรือไปโพสต์ไปแท็กไปสแปมหรือไปสร้างความ รำคาญให้กับผู้อื่นนะครับแน่นอนว่าการทำการตลาดแบบถูกต้องเนี่ยมันก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นครับเราจงพัฒนาและศึกษามุ่งมั่นกับการทำการตลาดช่องทางอื่นด้วยครับมันจะทำให้เราเกิดความ branding นะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการรู้จักชอบคอแล้วก็เชื่อถือเราแน่นอนครับ ต่อมาครับก่อนจะจบวิดีโอบทเรียนนี้นะครับผมก็อยากจะฝากแนวคิดปิดท้ายนะครับ กุญแจหลัก ในการสำเร็จในธุรกิจเรานะครับคือการสม่ำเสมอครับ สม่ำเสมอนะครับถ้าเกิดวันนี้คุณเข้ามาแล้วนะครับคุณทำการตลาด 2-3 วันเลิกอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลิกคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จในธุรกิจเราได้เลยครับ นะครับ การสม่ำเสมอเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ครับ การปลูกต้นไม้นะครับ เราต้องมีการนะครับดูแลเอาใจใส่รดน้ำทุกวันถูกไหมครับ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเราปลูกต้นไม้แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รดน้ำมันนะครับ หรือขาดการส่งน้ำให้กับต้นไม้เนี่ยคำถามคือต้นไม้จะตายไหมครับ ตายแน่นอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงคิดเสมอว่าการทำการตลาดหรือการทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับ ต้องมีการสม่ำเสมอดูแลเอาใจใส่และก็รดน้ำให้มันทุกวันครับ แน่นอนว่าสุดท้ายนะครับ เราจะประสบความสำเร็จและต้นไม้แห่งความสำเร็จนี้ก็จะเจริญงอกงามและแตกขยายเครือข่ายได้อย่างทั่วโลก แน่นอนครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านทำได้ สวัสดีครับ